สวัสดีครับ พบกับผม GMX นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ quest รายวันพื้นฐาน ให้ผู้เล่นใหม่ทุกๆท่านได้ทราบนะครับ ว่าวิธีการทำ quest รายวันพื้นฐานคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเข้าเกมกันไปก่อนเลยนะครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ผู้เล่นจะต้องรู้จักค่า WXP ก่อนนะครับ ใครที่ลง war แล้วจะรู้ว่าการลง war คืออะไร และการลง war ได้อะไรนะครับ การลง war ได้ดาวกับ WXP นะครับ ซึ่ง WXP คือ ค่าตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด ตัว C นะครับ เข้าเกมแล้วกดตัว C จะเห็นค่า WXP ตรงนี้นะครับ คือค่าที่ได้จากการลง war นะครับ เมื่อเราได้ค่า WXP มาแล้วเนี่ย เราค่า WXP เนี่ยสามารถเอามาแลกของ craft ของรางวัลจาก quest ของต่างๆ ได้อย่างมากมาย ใบ craft ใบของ craft rare ต่างๆ จะมีขายที่WP Shop เมืองไอซ์นะครับ นี่นะครับ WP Shop จะเป็นเกี่ยวกับการขายใบ craft ของ rare item ทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อ WP ในวันนี้เราจะเอามาแลกใบ quest รายวันนะครับ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ มาที่เมืองไอซ์นะครับ แล้วก็คุยกับNPC WP Shop 1นะครับ ตัวแรกนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเห็นใบ quest ตรงนี้นะครับ เป็น mission 1ถึง5โดยที่จะใช้ค่า WP เนี่ยแลกนะครับ อย่างใบแรกต้องการค่า WP ต้องการ 100 แต้มนะครับ ในการแลก อันนี้ก็ 100 แต้มนะครับ เบอร์ 550 แต้มเนี่ยนะครับ เมื่อเราเอาค่า WP แลกปุ๊บเนี่ย เราจะเสีย 100 เราก็จะได้มาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดแลกไปเลยครับ 1 2 3 4 5 quest มีทั้งหมด 5 quest นะครับ เบอร์ 6 นะครับ mission 6 7 8 9 จะไม่ใช้ WP นะครับ เห็นไหมครับ จะใช้เงิน M ในการแลก เพราะว่า 6 7 8 9 เนี่ย เป็น quest ใหม่ ซึ่งจะได้ของรางวัลแตกต่างกันจากเบอร์1ถึง5นะครับ มันไม่เหมือนกัน เลยต้องใช้เงิน M ในการซื้อนะครับ เดี๋ยวผมเอาแนะนำแค่1ถึง4พอแล้วกัน เมื่อเราได้ใบ quest 1ถึง4ปุ๊บเนี่ย เราแลกมาแล้ว ให้เราใบ quest เนี่ยไปรับ quest กับ NPC นางฟ้าแห่งอีเดนนะครับ ตัวนี้ เดินมาเสร็จแล้วกดคุยนะครับ เห็นไหมครับ quest จะขึ้น1ถึง5เราก็กดรับเลยครับ กดรับปุ๊บ ใบ quest ก็จะหายไปนะครับ กดรับอีกเห็นไหมครับใบ quest ที่เราแลกมาจะหายไป แลกกับ quest นะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ของรางวัลจาก quest คืออะไร กด T ครับนี่พอเรารับ quest มาหมดแล้วกด T แต่ละ quest เนี่ยจะมีเขียนบอกรายละเอียดว่าให้เราไปทำอะไรจัดการมอนหรือหาของหรือเก็บของ quest ต่างๆนานานะครับ นี่ไล่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปทำ quest ด้วยเลยแล้วกันเอา 1 2 ก่อนนะครับ quest 1 กับ 2 ไปที่ map กด M นะครับ ไปที่ map Forgotten Rune นะครับ เห็นไหมครับ เราจะมี mark ไว้เป็นกากบาทเนี่ยครับใน map ว่ามอน quest แต่ละตัวอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับ เราก็ warp ไปครับ quest 1ให้จัดการมังกรไฟแพนดอรัส kill 30 ตัว quest 2ให้ kill สมุนลาย dark อันนี้ตัวใหญ่ 2 ตัวนะครับ ก็เอาของ quest นี้ก่อน เพราะว่า 3 กับ 4 เนี่ยจะเป็นอีก map หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ quest ให้ดูเลยแล้วกัน quest นี้เนี่ยก่อนอื่นขอบอกเลยว่า เป็น quest basic เป็น quest รายวัน basic นะครับ ที่ผู้เล่นทุกๆคนส่วนใหญ่เขาจะทำกันนะครับ ใครที่ขี้เกียจทำก็มาหาตี้ก็ได้ ประกาศหาตี้หาคนมาช่วยกันตีก็ได้นะครับ จะได้เสร็จเร็วๆนะ แล้วของรางวัลจาก quest พวกนี้ คือ XTRA Reward Medium นะครับ ซึ่ง เป็นของรางวัลที่ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องสะสมเอาไว้ ในการสร้าง rare item นะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันต่อยอดไปได้เรื่อยๆ ไอเทม rare item ต่างๆเนี่ยคือจะใช้ของ basic พวกนี้หมดเลย นะครับ ในการต่อยอดแล้วก็ craft ไปเรื่อยๆเดี๋ยวทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับมอนก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ จากที่ว่าตอนนี้นะครับณตอนนี้ ผู้เล่นที่สร้างตัวละครใหม่เนี่ยคือจะได้แจกของแจกเนี่ยดีขึ้น แล้วก็โหดขึ้นถือว่าดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ ของพวกเนี้ยแค่เก็บเวลตันแล้วก็ใส่ของฟรีเนี่ยก็ฆ่ามอนพวกนี้สู้มอนพวกนี้ได้ ไม่ยากครับ อาจจะครบ30ตัวแล้ว ตีไปเรื่อยๆครับ ครบ30ตัวแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็วาร์ปกลับไปเมืองไอครับ บางคนจะเอามาส่งเลยก็ได้ หรือว่าจะทำทีเดียว4 quest เลยก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำให้ดู4 quest เลยแล้วกัน map ต่อไป quest 3 4นะครับ เบอร์ 3 4เนี่ยไป map Undead Ground นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมี mark ไว้นี่นะครับ แล้วก็วาร์ปไปกลาง map เลยจะง่ายสุด เมื่อ warp มาแล้วเราก็จัดการมอนครับเหมือนเดิมทำเหมือนแบบเมื่อกี้ มันจะมี1 quest นะครับ ที่จะต้องเก็บของนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น อ๋อ2 quest เลย 3 กับ 4 นี่คือต้องเก็บของนะครับ จะเป็นหา Shadow Frozen แล้วก็หา Dark Frozen นะครับ Shadow Frozen เนี่ยปรับจากตัวนี้ครับ ผู้บัญชาการ เอ้ยไม่ใช่ผู้ตรวจการแห่งวังปราสาท นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ drop ตัวละอัน เก็บ 15 อันครับ แล้วก็ ไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ เก็บให้ครบ 15 อัน แป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ ตอบไม่ยาก เดี๋ยวก็ครบ แต่ว่า quest นี้เนี่ย ต้องเก็บใครเก็บมันนะครับ ใครที่มาตีเป็นตี้เนี่ยคือ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ quest แบบให้ฆ่ามอนหรือ kill มอน มันเป็น quest ให้เก็บของ quest นะครับ ต้องเก็บใครเก็บมันเท่านั้น quest kill เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตีตัวหนึ่งมันก็ได้เลย แต่ว่าถ้า quest หาของเนี่ยมันก็จะสุ่ม drop นะครับ ว่าบางตัวจะ drop ไหม หรือบางตัวไม่ drop แบบนี้นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อย drop ละ ครบ 15 อันแล้วนะครับ เสร็จแล้ว quest ต่อไปคือนี่นะครับ มันจะอยู่ตามมุม ให้เราไปเก็บ Dark Frozen 2 อัน ซึ่งมันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เราต้องไปตามมุมนี้ที่ mark ไว้นะครับ เดี๋ยวผม จะ warp ไปเลยนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นจะต้องเดินไปนะครับ แต่นี่เป็นตัวละครเกมเลย warp ไปได้ เอา warp ไปละ เราก็จัดการครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นี้ จัดการเสร็จแล้วนี่ตัวเดียวได้2อันเลย เห็นไหมครับ แล้วแต่ดวงนะครับ พอเสร็จ quest 3 4แล้วเราก็ warp ไป Body Ice เสร็จแล้วเนี่ย เราเสร็จ4 quest นี้แล้วปุ๊บเราก็มาส่งแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ เดี๋ยวขอบอกนิดนึงนะครับว่า quest รายวัน พื้นฐานเนี่ย quest 1 2 3 4 5 ถึง 9 เนี่ย สามารถทำได้วันละ2ครั้งนะครับผมทำได้แค่วันละ2ครั้งนะครับ ถ้าเรากดส่ง quest ไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ไปแลกใบ quest ที่ตัว WP Shop 1 เนี่ย แล้วก็มารับอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก็คือทำได้วันละ2ครั้งต่อ1ตัวละครนะครับ โดย quest เนี่ยจะ reset หลังจากเที่ยงคืน พอหลังเที่ยงคืนของวันปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำได้อีก2รอบ นะครับ นี่คงเข้าใจกันแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราส่ง quest แล้วเราก็จะได้ ไอเทมรางวัลเป็น Extra Reward Medium 10 อัน เห็นไหมครับ มันจะเลือกของรางวัลไม่ได้ อันนี้มันจะ fix เลย quest basic เนี่ยจะได้พวก Extra Reward หมดเลยนะครับ เอากดรับมา กดส่งแล้วรับมา ส่วนเบอร์ 5 เนี่ย ให้ไป ที่ map นี้นะครับ Arcane Trade นะครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ทำให้ดูแล้วกัน ทำแค่ 1-4 นะครับ เมื่อเราได้ของรางวัลมาแล้วนี่เห็นไหม4 quest ได้ 40 อัน เสร็จแล้วเราได้ของรางวัลมาแล้วเนี่ย เอา Extra Medium เนี่ย สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง เราสามารถเอาไป craft ของ ต่างๆ นานาได้ โดยที่ผู้เล่นสามารถดูตามใบ craft นะครับ ว่าอันไหนที่ใช้บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ ไปเมืองทรายครับ สิ่งที่ผมจะสอนก็คือนำ Extra Reward Medium เนี่ย ไปทำเป็น High นะครับ เพราะซึ่ง High เนี่ย นี่กดมาที่NPC ตัวนี้นะครับ ผสมวัตถุดิบนะครับ เมืองทรายนะครับ กดปุ๊บ มาดูไอ้ตรงนี้นะครับ ใบ craft ราคา 200M อันนี้นะครับ กดซื้อมาเลย มันจะทำให้ craft ได้อันนี้นะครับ เป็น High อันนี้คือที่เราได้จาก quest Medium นะครับ แล้วก็ High แล้วก็ High Head ซึ่ง High Head เนี่ยคือเหรียญทองที่ ใช้ส่วนใหญ่เลยในการสร้าง rare item สร้างอาวุธจุติ สร้างประดับ rare ต่างๆ ประดับ legend พวกนี้ครับ ต้องใช้ High Head นะครับ ซึ่งจากการทำ quest รายวันสะสมเนี่ย คุณสะสม medium ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็น High แล้วไป High Head นะครับ ซึ่งจะใช้ 10 อัน medium 10 อันได้ High อันหนึ่ง แล้วก็พอได้สะสม High 10 อันปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะได้ High Head 1 เหรียญนะครับทำไปเรื่อยๆ เราก็เดี๋ยวสาธิตวิธีการ craft ก่อนนะครับ พอเรากดซื้อใบ craft มาแล้วเนี่ย เราก็กดคลิกขวาที่ใบ craft นะครับ เราจะสร้าง High เราก็กดสร้างไอเทม ไม่ต้องแบ่งไอเทมใดๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้patch เป็นเวอร์ชันใหม่ละ นี่เห็นไหมครับ จาก 30 อัน เอ้ยจาก 40 อันเหลือ 30 เราก็จะได้ High มา 1 เหรียญ เห็นไหมครับ เราก็ craft อีกอันหนึ่งนะครับ กดสร้างไอเทมครับ เราได้ High มาแล้ว 1 อัน ตอนนี้ก็ได้ 2 อันแล้วเห็นไหมครับ หายไปอีก 10 อัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บสะสม High 10 อัน เพื่อที่จะทำ High Head 1 อันนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการแนะนำวิธีการทำ quest รายวันพื้นฐานนะครับ ที่ผู้เล่นควรทราบ ส่วน เบอร์6ถึง9เนี่ย เดี๋ยว ผมจะบอกว่ามันมี drop นะครับผมใน patch ใหม่เนี่ยนี่เบอร์ 6 7 8 9 ยังมันจะเป็นใบ quest ที่ต้องซื้อเงินต้องใช้เงิน M ซื้อนะครับ ซึ่ง patch ใหม่เนี่ย ได้มีการปรับ drop ให้ drop ตาม dungeon ต่างๆได้ โดยเฉพาะ dungeon 195 ขึ้นไป dungeon Tower Undead 3F ขึ้นไปนะครับ ก็คือพวก dungeon ยากๆเนี่ยจะมี drop ถ้าใครไม่มีตังมาดึงเนี่ยก็ไปลงดันเอาก็ได้นะครับ ลงดันเพื่อที่จะลุ้นว่าจะได้ใบไหนนะครับ จะมี drop ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ใช้เงิน M ซื้อไปเลย ซื้อปุ๊บก็ไปรับ quest ที่ตัวนางฟ้าเอเดนปกตินะครับ แล้วก็กดซื้อ แล้วก็ไปรับ quest ที่ตัวนางฟ้าเอเดนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า quest จะไม่เหมือนกัน แต่ละเบอร์นะครับ แล้วก็กดส่ง กดรับเห็นไหมครับ นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้คือ quest รายวันพื้นฐานนะครับ เสร็จแล้วเราก็รับ quest หมดแล้ว แล้วก็อ่านเงื่อนไขนะครับว่า แต่ละ quest ให้ไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ราคาใบ quest เนี่ยทำไมถึงไม่เท่ากัน ผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าแต่ละ quest เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะได้ของรางวัลไม่เหมือนกัน อย่าง quest 6เนี่ยเห็นไหม quest 6จะไม่ได้ Extra Medium นะครับ จะได้เป็นเหรียญ Mission Media คูณ 4 ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าคืออะไร7ก็จะได้ Medium 10 8 ก็ได้ 15 9 ได้ 40 เห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับความยากของแต่ละ quest นะครับ ว่าแต่ละ quest เนี่ยจะได้ของรางวัลอะไรที่มากกว่ากันนะครับ แล้วก็ราคามันก็เลยแตกต่างกัน ในวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ